ครับวันนี้จะมานำเสนอนะครับเคสของ IFIX นะครับเป็นเคสใสนะครับมีตั้งแต่รุ่น iPhone 11 ถึง 14 Pro Max เลยนะครับตัวนี้ผมจะมาลองใส่ตัว 14 Pro ให้ดูนะครับตัวนี้ ตัวเคสใสเป็นยังไงบ้างครับของเราจะมี MagSafe ด้วยนะครับเอาไว้สำหรับชาร์จไร้สายนะครับตัวเคสเราเปิดจากกล่องมาก็จะเจอตัวเคสของเรานะครับตัวนี้ ตัวเคสของเราก็ตรงนี้เดี๋ยวลูกค้าได้รับเคสไปแล้วนะไปลอกออกนะครับก็ใช้เล็บหรือใช้เล็บก็พอนะครับขูดออกนะครับขูดนิดเดียวมันก็จะออกนะครับอันนี้แปะมาเพื่อจะป้องกันไม่ให้มันลายระหว่างที่มันอยู่ในกล่องนะครับผม แล้วก็ลอกนะครับมันก็จะมีสองฝั่งเลยนะติดไว้เรียบร้อยนะครับ ลอกออกกระใสเลยเห็นไหมครับนี่นะครับ มีทั้งหมด3จุดนะผมแปะไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลอกออก แบบหนึ่งนะ ได้รับไปแล้วก็ลอกตรงนี้ออกนะครับนี่ออกกระใสเลยนะครับเคสตัวนี้ข้อดีนะครับตรงมุมเห็นไหมครับนี่จะมีเขาเรียกว่าจะมีหยักรองรับแรงกระแทกเวลาเราตกตรงคำเหมือนทำตกแล้วมุมเนี่ยจะอันนี้รับแรงกระแทกให้เรานะครับแล้วก็ นิ่มนะครับตัวเคสนิ่มนะครับข้างหลังใสนะครับแล้วก็มี MagSafe นะครับนี่ เป็นแถบแม่เหล็กนะครับใส่ MagSafe นะได้เลย นะครับเดี๋ยวมาลองชาร์จได้ดูนะครับอันนี้ก็14นะครับ14 Pro นะครับเดี๋ยวมาลองใส่ดูว่าสวยไหม เราซื้อเครื่องเราเลือกสีมาเราก็อยากจะโชว์สีตัวเครื่องอ่ะต้องใช้เคสแบบนี้นะครับ เคสใสนะครับอันนี้คือเคสใสของ IFIX นะครับนี่ เห็นไหมครับตัวมันจะสวยใส่ไปแล้วมันจะสวยเลยจะเห็นสีสวยเลยนะครับ โอเค มาเดี๋ยวลองชาร์จกันนะครับนี่ ข้อดีของที่มีแถบแม่เหล็กตรงนี้นะเนี่ยเคสผมมีมาให้แล้วครับก็ชาร์จได้เลยเห็นไหมครับ แล้วก็ดูดแน่นนะครับเห็นไหม ดูดแน่นนะครับนี่เห็นไหม เคสตัวนี้นะครับผมขายอยู่390 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับราคาเดียวเลยตั้งแต่ iPhone 11 ถึง iPhone 14 Pro Max นะครับสั่งได้เลยนะครับ